ท่านจะได้พบกับความสนุก ความมันและความตื่นเต้น ขอต้อนรับสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี และสโมสรสมุทรปราการ
Go, go!
บีบอย คุณอัครนิว เซฟเป็นลิงครับคนนี้ เฮ้ย เอกโลกองต้อมครับ
สามแต้มครับสามแต้ม
ครับจ้า วันนี้ดีใจ
เดี๋ยวห้าร้อยคะแนน
น้ำลอยผ่าน มันเป็นความฝันมันแสงงามจะไกลแค่ไหน ไม่ท้อและตามเป็นเสียงของเรา ไม่ยากกันนา